สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ OTOP ไทย 365 วันค่ะ วันนี้แอนตี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อผลิตเครื่องดนตรีไทยค่ะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะมาจากความชอบของอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ และวันนี้นะคะ เครื่องดนตรีไทยของพวกเขาก็กลายเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป แล้วก็เป็นหนึ่งในสินค้า OTOP 5 ดาวของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ อยากรู้จักพวกเขากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นตามแอนตี้เข้าไปด้านในเลยค่ะ ค่ะ และคนที่จะมาบอกเล่านะคะ ถึงการรวมกลุ่มเครื่องดนตรีไทยนะคะ ก็ยืนอยู่ข้างๆแอนตี้แล้วค่ะ อาจารย์สมชัยชัมพาลีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นประธานกลุ่มเครื่องดนตรีไทยใช่ไหมคะอยากให้อาจารย์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเริ่มทำเครื่องดนตรีไทยค่ะอาจารย์
ครับครับเครื่องดนตรีไทย เราเป็นนักดนตรี มันมีความกดดันว่าเราไปบางครั้งไปเจอเครื่องคนอื่นเขามันไม่สนัดไม่เหมือนเราทำก็เลยยังคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาทำเองล่ะทำเองเราตอนนี้พอเรามาทำเองปั๊บเนี่ยแก้ไขว่าตรงนี้มันสบายตรงนี้มันเหมาะสมมันเหมาะสมควรที่จะบรรเลง
ค่ะ แล้วการรวมกลุ่มนี้รวมกลุ่มกันได้ยังไงคะ
ที่แรกก็เอาญาติพี่น้องมาหัดมาทำกันก่อนแล้วเสร็จแล้วก็บ้านคุณบ้านใกล้เคียงกันมาก็มาช่วยกันทำมาช่วยกันคนไหนที่ชอบสนัดทางไหนล่ะช่างแกะช่างเขียนช่างไม้ช่างสีช่างอะไรเราก็จับกลุ่มเข้ามารวมกัน
ค่ะ เริ่มเรียนจากที่ไหนคะกับการทำเครื่องดนตรีไทยจนมา สอน
เราเคยเห็นว่าอันนู้นเขาสวยอันนี้ก็สวยเราไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อเขาซื้อมาหามาใช้เราก็ต้องทำเองไอ้การทำเองเนี่ยเราก็ครูพักรักจำมาตลอดพอมาทำขึ้นมาแล้วมาตอนนี้มันภูมิใจว่าเราทำได้ทำดีทำเหมือนเขา
ค่ะ แล้วอย่างนี้ที่นี่เนี่ยทำเครื่องดนตรีทั้งหมดกี่ชนิดคะอาจารย์
มีซออู้ซอด้งมีเครื่องสีมาก่อนแล้วก็มาเครื่องตีก็มีระนาดแล้วก็มีขิมจะเข้อะไรทำตอนนี้ทำหมดครบวงจร
ค่ะ ครบทุกอย่างที่เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มาแรกๆค่ะอาจารย์
ครับครับครับ
เริ่มทำเขาจะต้องเริ่มทำจากอะไรก่อนคะ
ก็ต้องให้ตอกไม้ไปเล่นๆก่อน ใช้หนึ่งใช้สิวยังไงใช้ตอกลายยังไงปาด
ใช้เครื่องมือให้เป็น
ใช้เครื่องมือให้เป็นก่อนแล้วตอนนี้เราก็วางงานให้เขาทำเป็นชิ้น เป็นชิ้นถ้าได้เป็นชิ้นตอนนี้เราก็เพิ่มรายได้เขาว่าชิ้นนี้ฉันให้เขาเท่านี้เท่านี้เท่านี้
แล้วคนที่มาทำส่วนใหญ่นี่คือเขาเป็นคนในพื้นที่หรือว่ามาจากที่อื่นคะ
ครับมันมาจากพื้นที่รอบๆเนี่ย
ค่ะ อาจารย์คะถ้าเกิดว่าพูดถึงขั้นตอนโดยรวมๆของเครื่องดนตรีเนี่ยขั้นตอนเริ่มต้นจริงๆต้องเริ่มจากอะไรก่อน
ดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละอย่างนี่ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างทั่วไปเนี่ยโอเคอย่างรางหน้าหรือไปขิมซออะไรตะเข้พวกนี้มันก็อีกขั้นตอนหนึ่งว่าเราดูลักษณะของไม้แล้วควรจะเลือกยังไงแล้วควรจะมีไม้ประเภทไหนที่เราต้องการอย่างระนาดประซอเนี่ยมันก็คนละแบบกันครับ
การความประณีตอยู่ที่แล้วแต่เครื่องดนตรีด้วยเครื่องดนตรีชิ้นนี้นี่ฆ้องมอญใช่ไหมคะ
ครับ ครับไอ้เนี่ยทำข้องมอน
ฆ้องมอญทำมานานขนาดไหนแล้วคะ
ครับ อันนี้ทำมาประมาณ3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่านะคะ
3 เดือนกว่านี่ไม่ใช่คนเดียวนะฮะต้องเด็กต้องหลายคน
แล้วอย่างปัญหาในการทำล่ะคะ
ก็เรื่องพัสดุพอจะหายากนิดนึงไอการที่จะทำแต่ละชิ้นเนี่ยราคามันก็ถีบขึ้นไปสูงขึ้นไปบางคนก็ท้อ
ผู้ซื้อเนี่ยเขาได้รับชิ้นงานแล้วความรู้สึกของเราที่เขาพอใจเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหอันนี้เห็นชัดเลยคนที่มีใจรักในด้านดนตรีไทยเนี่ยทุกคนจะยอมรับว่าโอ้โห มันสุดยอด
ผมคิดว่าฝีมือและความประณีตของคนไทย ทำให้สินค้ามีคุณภาพมีมาตรฐาน และถ้าได้รับการส่งเสริมเพื่อให้ดำเนินการไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ผมว่ามาตรฐานสินค้าโอท็อปไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
ต้องถือได้ว่าสินค้าของกลุ่มเครื่องดนตรีไทยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องดนตรีที่มีความประณีตสวยงาม แล้วก็มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ วันนี้หมดเวลาของ OTOP ไทย 365 วันแล้วค่ะ กลับมาพบกับแอนตี้ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สนใจสั่งซื้อหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มเครื่องดนตรีไทย ติดต่อนายสมชัยชัมพาลี โทรศัพท์ 0812134396 02 411 2528 หรือสมชัยดนตรีไทย .com